ถ้าต้องยกระดับตัวเองให้มีตัวตนในสายตาของคนอื่น คงต้องพยายามทั้งชีวิต แต่ถ้ากำหนดวิธีคิดได้จะง่ายกว่า บางคนพยายามหนักมากเพื่อสร้างภาพให้ดูหรูหราน่าสนใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบอกโลกว่าเราเก่งทุกอย่าง เพอร์เฟกต์ทุกด้าน ถามว่าเหนื่อยมั้ย แล้วมันใช่ความสุขหรือเปล่า คนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าพอ เขาจะไม่ยอมเหนื่อยเพื่อแลกกับชีวิตปลอมๆที่มีไว้โกหกคนอื่นและตัวเอง ดีที่สุดคือนับถือตัวเองให้เป็น มองเห็นคุณค่าที่เรามี รักทุกอย่างที่เป็นตัวของตัวเองแบบไม่มีข้อแม้ เลิกสนใจสายตาชาวบ้าน ใครจะมอง ใครจะคิด ปล่อยไปช่างมัน จะดี จะร้าย ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ก็ชีวิตเรา ไม่ได้มีไว้อวดใคร แล้วทำไมต้องแคร์ จริงไหมครับทุกคน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ